สวัสดีทุกคนครับ ช่องหมีทำได้ครับวันนี้เรามาดูเจ็ดพัดอีกหนึ่งตัวนะครับโดนน้ำช็อตมานะครับนี่วัดโดยมิเตอร์ก่อนเลยนะครับนี่บวกลบลบบวกช็อตสนิทเลยนะครับโอเคหลังจากเราได้แบบนี้แล้วนะครับให้เรามาวัดดูว่าแถวๆไหนมันช็อตบ้างนะครับก่อนที่เราจะไปกระแทกไฟนะครับอ่าเรามาดูซีพวกนี้ที่ชอบช็อตกันแล้วกันอ่าส่วนนี้ไม่ช็อตนะครับอ่าตรงนี้มันไม่รู้ใครดีดออกไปแล้วนะทีนี้ก็มาดูตรงนี้ครับอ่าตรงนี้ช็อตเต็มนะครับอ่าตัวนี้หนึ่งที่สงสัยไม่ช็อตไม่ช็อตอ่านี่นี่สองตัวนี้ก็มีมีโอกาสช็อตแล้วก็เรามาวัดดูตรงนี้ก่อนนะครับตั้งแดงลงกราวนะทุกคนนี่ช็อตสองฝั่งเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเหมือนเดิมเราใช้หลักการกระแทกไฟทุกคนหลักการกระแทกไฟนะครับเปิด supply มาประมาณสามโวลต์สี่โวลต์ไม่เกินนั้นทุกคนนะครับผมก็จะเอาแบบง่ายๆนะครับจะเอาสายดำเนี่ยนะครับจะเอาสายดำหรือสายลบเนี่ยครับเชื่อมต่อไปตรง ground เลยนี่เชื่อมไปแบบนี้นะครับหรือว่าใครจะมีที่คีบแบตเตอรี่ก็ก็ใช้ได้นะครับอ่าหลังจากนั้นทุกคนให้เอาสายแดงนะครับโอเคเราจะไปจิ้มตัวไหนก็ได้ที่เราถนัดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมจะเลือกจิ้มที่หัว C ตัวนี้นะทุกคนจิ้มที่หัว C ตัวนี้แต่ก่อนจะจิ้มนะครับทินเนอร์ครับทินเนอร์นะครับก่อนที่เราจะจิ้มเอาทินเนอร์ทุกคนเทไปเลยนะครับหลังจากนั้นให้เราใช้ไฟบวกนี่แหละครับจี้เข้าไปนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับนี่เห็นไหมครับเดือดอยู่นี่ครับนี่นี่มันเดือดตรงนี้ก่อนนะอยากให้ทุกคนได้เห็นนะทุกคนจะทำยังไงให้ทุกคนได้เห็นดีแป๊บหนึ่งนะครับโทษทีนะครับก็บางจังหวะก็มีคนมาหานี่อยากจะให้ดูนะครับอยากจะให้เห็นตรงนี้ชัดๆเหลือเกินทุกคนนี่เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวอะไรมันจะเกิดขึ้นนะครับพอเราจี้เข้าไปเนี่ยทุกคนทินเนอร์เนี่ย เนี่ยทุกคนมันจะเดือดนะครับ มันจะเดือดทุกคนเห็นไหมควันมันจะขึ้น ทุกคนแล้วถ้าเอามือไปจับเนี่ยร้อนร้อนมากเลยนะครับ คือไฟสามโวลต์เนี่ยถ้าเราเอาไปจับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆแล้วกัน ถ้าเราเอามือไปจับเนี่ยโคตรร้อนเลยทุกคนไฟสามโวลต์เนี่ย เนี่ยผมจี้ที่หัวซีอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ เนี่ย เนี่ยทุกคน โอเคเมื่อเราจับตรงนี้ร้อนนะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับมันจะร้อนตรงนี้ก่อนแล้วมันจะมาเดือดตรงนี้นะครับมันจะเดือดตรงนี้ก่อนนะครับเดือดตรงนี้ก่อนแล้วมันจะมาเดือดตรงนี้ เราจะไปว่าตรงนี้ช็อตไม่ได้นะทุกคนต้องเอาตัวที่จี้แล้วมันร้อนก่อน นะครับจี้แล้วมันร้อนก่อนนะครับทุกคน นะ โอเค เมื่อเราเจอนะครับลำดับแรกเลย นะครับลำดับแรกเลยให้เราวัดเพื่อความชัวร์อีกหนึ่งครั้งทุกคน ใช้มิเตอร์นะครับวัดตรงหัว C เนี่ยทุกคน อ่าเดี๋ยวผมจะถอดไอ้นี่ออกแล้วนะครับ ถอดไอ้ supply ออกแล้วนะครับเพราะว่าผมมีตัวที่สงสัย อยู่แล้วนะครับ เนี่ย เราตั้งมิเตอร์นะครับด้วยระบบเสียง นะครับเดี๋ยวขอเช็ดก่อน เนี่ยตั้งมิเตอร์ด้วยระบบเสียงนะครับทุกคน นะ ดูให้ดีนะครับตั้งมิเตอร์ด้วยระบบเสียงเอาแดงจิ้มไปที่ ground นะครับ แล้วเรามาวัดตรงหัว C นี่คือถ้ามันช็อตมันจะดังแบบนี้ทั้งสองฝั่ง นี่ตัวที่น่าสงสัยที่สุดก็คือสองตัวนี้ทุกคน นี่หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราสงสัยแล้วทุกคนให้เราดีดออกนะครับอันดับแรกให้เราดีดออกเราเราเขี่ย C ออกเลยทุกคน จำไว้เลยนะครับถ้าเราเจอจุดที่ถูกตัว C ตัวนี้มันจะดีดออกง่ายมาก เมื่อเราดีดตัว C ออกทุกคน อ่าสมมุติเราเราสงสัยตัวนี้เราก็ดีดออกใช่ไหมพอดีดออกเสร็จปุ๊บเรามาวัดตัว C ตัวนี้เลย นะครับถ้าจิ้มหัวท้าย โทษนะครับถ้าเราจิ้มหัวท้ายแล้วมันมันเอ้ยขอโทษครับ จิ้มหัวท้ายแล้วมันปิ๊บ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 นี่แสดงว่าถูกตัวแล้วทุกคน นี่เห็นไหมครับ นี่ C ตัวนี้ถูกตัวแล้วนะ เห็นไหมครับลักษณะ C เนี่ยถ้าเราเอามิเตอร์จิ้มแบบเนี้ย มันจะไม่ดังนะทุกคน โอเค หลังจากนั้น ให้เรามาวัด ดู นะครับ บวกลบ ลบบวก นะครับนี่มันจะดังมันจากดังข้างหนึ่งตอนนี้มันไม่ดังแล้วนะครับนี่เห็นไหมนี่มันไม่ช็อตแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับทุกคน ให้เราเอามา test เลยครับ ให้เรา test เลยมาผมจะทำให้ดูแล้วกัน มันจะเปิดติดหรือเปล่าเออเรามาลุ้นกันทุกคน ขออนุญาตเช็ดบอร์ดแป๊บหนึ่งนะครับ เช็ดบอร์ดแป๊บเดียวนะครับนี่มันโดนทินเนอร์ หลายๆคนนะครับเข้าใจในความปลอดภัย นะครับที่เตือนกันมาอ่าผมจะให้ดูอะไร นะครับทินเนอร์ของเราเนี่ยทุกคน ทินเนอร์เมื่อเอามาหยดเนี่ย นะครับเอาหัวแรงร้อนๆจี้แล้วมันจะเกิดประกายไฟหรือเปล่าเอาดู นะครับนี่คือหัวแรงนะ ทุกคนหัวแรง นะครับนี่ร้อนนะครับแล้วเราจี้ลงไปที่ทินเนอร์ เพื่อนๆเห็นไหมครับความร้อนในหัวแรงเนี่ยยังไม่ทำให้เกิดประกายไฟเลยทุกคน นี่ หัวแรงนี่สี่ร้อยห้าสิบองศานะครับสี่ร้อยห้าสิบองศายังไม่เกิดประกายไฟเลยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอขอบคุณคนที่หวังดีแล้วกัน นะครับอ่าเรามาดูกันตัวนี้ นะครับ เราไม่ต้องใส่ ชุดชาร์จก่อนนะครับเพราะว่า เรา test นะครับเรา test ว่าเครื่องมันจะเปิดติดหรือเปล่า นะครับเครื่องโดนน้ำมาเราไม่รู้ว่าจอเสียหรือเปล่าด้วย นะครับแพรอันสั้นนี่เรายังไม่ใส่นะ เราใส่เฉพาะแพรอันยาวนะครับ ใส่เฉพาะแพรอันยาว ใส่แบตเตอรี่เข้าไป นะครับหลังจากนั้นก็ปิดฝาแล้วเรามาเปิดเครื่องกันดู เครื่องอาจจะไม่มีแบตเตอรี่นะทุกคน อาจจะไม่มีแบตเตอรี่แต่สิ่งที่เรารับรู้ได้ นะครับตอนนี้ก็คือเครื่อง มันหายช็อตนะครับ มันหายช็อตแล้วอย่างอื่นจออะไรค่อยว่ากัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา test กันเลยแล้วกัน นี่ผมเสียบชาร์จนะทุกคน ถ้ามันยังไม่ติดนะครับ ก็แสดงว่าจอเสีย นะครับแต่นี่เครื่องเปิดติดเรียบร้อย นะครับโอเค เรียบร้อยนะครับปิด job ครับทุกคน ปิด job เหมือนเดิมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ